สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Desert ด้วยนะครับผมทั้งผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าเลยนะฮะ วันนี้ที่มาเนี่ยมาทำคลิปเนี่ยคือจะมาอัปเดตเรื่องการทำของ บอส V นะครับเป็นของบอส V ที่แบบว่า ทำได้เลยจาก จี ที หน้านะครับสำหรับใครที่จบซีซั่นมาเนี่ย จะสามารถทำได้นะครับโดยที่ ในในเว็บบอร์ดเก่าเนี่ยถ้าเกิดว่ามีผู้เล่นคนไหนเนี่ยไป search นะครับก็จะเป็นเป็นข้อมูลเก่านะครับที่ยังต้องใช้โอปออยู่แต่ว่าส่วนผสมเนี่ยส่วนผสมหลักก็จะยังเหมือนเดิมครับแต่ว่าการทำการหาผลึกคูทุมเนี่ยนะครับหรือว่าผลึกบอสต่างๆที่ที่ท่านจะทำเนี่ย ซึ่งในใน patch ปัจจุบันนะครับณมกราคมสองพันยี่สิบสามครับ หาได้ง่ายเลยครับรายอาทิตย์นะฮะเพียงแค่คุณเล่นประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์เนี่ยก็จะได้ของบอส V แบบที่พร้อมใช้เลยครับแบบว่าก้อนผลึกเนี่ยที่พร้อมใช้เลย ส่วนเรื่องที่บอกว่ามันเปลี่ยนไปว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะต้องมีการใช้โอปอลแท้แล้วก็โอปอลที่เป็นเกรด หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วผสมผสมไป แต่ซึ่ง patch นี้ครับจะใช้เป็นอัญมณีสีเขียวนะครับ แบบนี้นะขั้นหนึ่งนะครับ ส่วนขั้นสอง สาม สี่เนี่ยจะใช้เป็นอัญมณีสีม่วงสีแดงหรือเอ่อ อะไรนะผมลืมว่ะ อัญมณีเนี่ยพวกนี้ฮะสีดำสีแดงแล้วก็สีฟ้าสีฟ้าเนี่ยจะเป็นขั้นสองส่วนสีม่วงเนี่ยจะเป็นขั้นสามแล้วก็สีแดงเนี่ยจะเป็นขั้นสี่นะครับ ซึ่งการทำอาวุธบอสนะครับใน patch นี้เนี่ยทำรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะง่าย ไม่ได้เยอะอะไรและผู้เล่นใหม่ในหลายๆคนเนี่ยก็จะตั้งตัวได้นะครับ วิธีการก็จะเหมือนเดิมครับโดยการที่เราเอา วัตถุดิบเนี่ยไปหลอมฮะนี่ตามนี้เลย สะเก็ดความทรงจำเนี่ยก็หาได้ทั่วไปจากดิสโก้นะครับ ปึ๊บเนี่ยเอาเราไป หลอมปึ๊บเลยเราก็จะได้เป็นหินแปรสภาพมา ตามนี้เลยนี่ ทำแบบนี้นะครับ หนึ่งถึงสี่ ขั้นนะครับ ส่วนขั้นที่ห้าเนี่ยจะใช้ จะใช้เป็นผลึกของ โอคิลูอานะครับผม สิ่งที่ท่านต้องมีก็คืออาวุธบอสสามขีดของสิ่งที่ท่านจะทำนะครับอย่างเช่นผมจะทำคูทุม เอ่อจะทำคูทุม V ใช่ไหมแต่ว่า ผมเนี่ยก็ต้องไปหาซื้อคูทุมมาตีบวกเองสามขีดก็ได้ครับหรือว่าท่านจะซื้อสี่ขีดมา downgrade ให้มันเป็นสามขีดก็ได้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยที่ท่านมาเอ่อท่าน ซื้อเสร็จปุ๊บแล้วจะเอาผลึกควบแน่นของบอสเนี่ยอย่าหลอมนะครับเน้นย้ำนะครับว่าห้ามหลอมนะครับให้ไปทางด้านแปรธาตุอย่างง่ายนะครับแล้วเอาอาวุธสามขีดนั้นน่ะมาแปรธาตุอย่างง่ายนะครับ คุณจะได้ พลังควบแน่นของบอส นี่นี่จะเป็นหน้าตาจะปันไอ้ ควบแน่น อ่ะนี่จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ของผมเป็นคูทุมควบแน่นก็คือเอาคูทุมสามขีดนี่แหละ ไปไปแปรธาตุอย่างง่ายมานะครับ เอาอาวุธสามขีดแปรธาตุอย่างง่ายเนี่ยไปแปรธาตุมานะครับแล้วก็จะได้อันนี้มา อันนี้จะเป็นส่วนผสมของการทำ V นะครับ โอเค มาดูเรื่องนะการแปลสภาพดีกว่าครับ แปลสภาพอาวุธนะครับ ปึ๊บ แล้วก็เรียกภูตดำมากด กดสองสิ โอเค เฮ้ย อาวุธผมอยู่ไหนวะ มันต้องซ่อมก่อน มันต้องมันต้องซ่อมก่อนป่าวะ ไม่มั่นใจละ อ่ะ นี่ปึ๊บ ซ่อมเสร็จปั๊บ มาลองดูเลยอ่ะ อ๋อ มันต้องเป็นตัวหลักครับ ไม่ใช่ตัวโคน ต้องเป็นตัวหลัก อ่ะ กลับมาอีกครั้งครับ คือ อ่า อันนี้เป็นข้อแบบว่าข้อเตือนนะครับสำหรับเผื่อใครยังไม่ เผื่อใคร ไม่เผื่อหรอกเผื่อผมเองนี่แหละ ผมไม่รู้ไงว่าเมื่อกี้ตัวตัวมูซาผมมันโคลนอยู่ฮะว่าไม่รู้ว่ามันได้หรือเปล่า นี่เราก็ได้มาแล้ว แบบนี้ต้องเป็นตัวหลักนะครับ ไม่ใช่อาวุธโคลนฮะ ไม่ใช่อาวุธโคลนให้ตัวรองนะครับ ต้องเป็นอาวุธหลักของตัวนั้นๆนะครับ แบบนี้นะ เราก็แปลสภาพไปเลย ปึ๊บ เราจะได้อะไร ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ผมไม่เคยแปลสภาพ ผมก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกันนี่ โอเค แปลสภาพระดับหนึ่ง แต่ผมก็ไม่จำไม่ได้ว่าเหมือนมีอะไรเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนะ อันนี้ก็คือเป็นการแปลสภาพ เอ๊ะ ผมได้ เอ พี มาหนึ่ง อ๋อ ผมได้ เอ พี ดี พี มาหนึ่งกับ ดี พี มาสองครับ ก็เท่านี้ครับ อัปเดตเกี่ยวกับเผื่อคนที่ยังไม่มีใครรู้นะครับ หรือว่าผู้เล่นใหม่ หรือผู้เล่นเก่าที่กลับมาแล้วอยากจะทำของบอส V เนี่ย ซึ่ง อ่า เท่าที่ผม เล่นมาช่วงนี้ก็คือหลายๆคลิปก็จะเป็นคอนเทนต์ เอ่อ ก็จะเป็นแบบเป็นรูปแบบเก่าครับ แต่ว่าการปรับเปลี่ยนเนี่ยก็จะไม่ได้เยอะ ผมก็เลยมาอัปเดตให้ทุกคน รู้ก่อนดีกว่าว่า โอเคว่ามันมีอะไรปรับเปลี่ยนตรงไหนไหม ซึ่ง ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ฮะ มันโชคดีครับทุกคนสำหรับ การเล่น Black Desert ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ต้นคลิปผมพูดเลยนะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ วะ ไปละ ก็ในคลิปนี้ก็จะมีการแบบว่า พูดข้อมูลผิดๆถูกๆนะครับ แบบว่า เยอะอยู่นะครับ ซึ่งขออภัยด้วยด้วยว่าที่ว่ามันเป็นคลิปแรกของช่องนะหรือว่าการให้ข้อมูลอะไรเงี้ยมันอาจจะมีผิดพลาดนะครับ โดย ผมจะพยายาม แทรกรูปภาพหรือเทคนะครับ ไว้ในคลิปนะครับในช่วงช่วงนั้น ก็ เผื่อสำหรับใครที่เปิดคลิปแล้วฟังอย่างเดียวหรือไม่ได้ดูนะครับ ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับ มีคำติชมตรงไหนก็ พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนี้น่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับ ว่าผู้เล่นใหม่ใน Black Desert ช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะจะเริ่มต้นยังไงดี ทำอะไรก่อนอะไรแบบนี้นะฮะ ไป